สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลไทยอุดมอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปท่องเที่ยวการท่องเที่ยวเชิงเกษตรของตำบลไทยอุดมกันค่ะ
ค่ะ และก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆ เราจะพาทุกคนไปพบกับบุคคลสำคัญของตำบลไทยอุดมกันก่อนนะคะ นั่นก็คือท่านนายกและท่านกำนันตำบลไทยอุดมค่ะ
ค่ะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวชมตำบลไทยอุดมนะคะ ตอนนี้เราก็พามาพบกับผู้นำของชุมชนตำบลไทยอุดมของเรากันก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ท่านผู้นำของเราแนะนำตัวก่อนค่ะ
ก็ขอสวัสดีนะคะ ดิฉันนางสาวมณีจันทร์ยอดทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไทยอุดมค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสุริยา หงพุทธครับ กำนันตำบลไทยอุดมครับ
ตำบลไทยอุดมของเราเนี่ยมีบริบทแบบไหนบ้างคะ
ส่วนของตำบลไทยอุดมนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน เจ็ดตำบลของอำเภอคลองหาด ซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอคลองหาดนะคะ ห่างจากตัวอำเภอคลองหาดประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร โดย ในตำบลไทยอุดมเองนะคะ ประกอบด้วย เก้า หมู่บ้านนะคะ แล้วก็ จะเห็นว่าสภาพโดยทั่วไป ของตำบลไทยอุดมก็จะเป็นการเพาะปลูกพืชเกษตรกรรมนะคะ เป็นพืชไร่นะคะ โดยจะมี ไร่อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพดนะคะ แล้วก็จะมีพืชสวนนะคะ ที่ตอนนี้กำลัง ขึ้นชื่อก็คือการทำ สวนกล้วยไข่นะคะ แต่โอท็อปที่เป็นเป็นโอท็อปที่เด่นของเราก็คือชมพู่เพชรคลองหาดค่ะ ซึ่งอยู่ที่ บ้านหนองตะเคียนหมู่ที่สี่ค่ะ ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ที่มีรสชาติหวานกรอบค่ะ
ตอนนี้ในตำบลไทยอุดมของเรานะคะกำลังมีการพัฒนาแปรรูปของชมพู่นะคะ เป็นไวน์ชมพู่ค่ะ อยากให้ท่านกำนันเนี่ยค่ะ แนะนำไวน์ชมพู่ที่เรากำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้
คือตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลองนะครับทดลองหรือว่า
ค่ะ
คุณภาพว่าชมพู่สามารถที่จะทำเป็นไวน์แล้วจะมีรสชาติที่สามารถ รองรับนักนักชิมไวน์นะครับ ว่าจะถูกปากไหมนะครับ ทางนี้ทางได้ทางอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับมบงนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการจัดทำไวน์นะครับ ครับก็ ก็ขอฝากนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ ซึ่งชมพู่นะครับ ชมพู่หวานเพชรคลองหาดก็เป็นสินค้าสินค้าโอท็อปนะครับ ขึ้นชื่อของจังหวัดสระแก้ว นะครับ ก็ขอฝากนะครับไวน์ชมพู่นะครับ ว่าอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่จะ เป็นหนทางเลือก จากจากชุมชนนะครับ ช่วยชาวเกษตรกรในชุมชนนะครับ
ค่ะ อยากจะให้ท่านนายกนะคะ แล้วก็ท่านกำนันช่วยแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของตำบลไทยอุดมให้เราทราบด้วยนะคะ
ค่ะในพื้นที่ของตำบลไทยอุดมนะคะซึ่งได้เปรียบเรื่องสภาพภูมิประเทศนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ราบเชิงเขาแล้วก็ เป็นภูเขานะคะ ก็จะทำให้สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรเป็นบุญตานะคะที่ได้มาผ่านพื้นที่ของตำบลไทยอุดมเพราะว่ามีความอุดมสมบูรณ์นะคะ สำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่ขึ้นชื่อนะคะตั้งแต่ก่อนที่โควิดจะระบาดนะคะก็จะมีสวนส้มของนางสมจิตนะคะซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องที่บูมมากในพื้นที่นะคะแต่ว่าเป็นของเอ่อของเอกชนนะคะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวอื่นเดี๋ยวให้ทางท่านกำนันได้เพิ่มเติมนะคะค่ะ
สำหรับแหล่งท่องเที่ยวในในตำบลไทยอุดมก็ หลักๆเลยก็คือตรงที่วัดเขาภูหินนะครับหมู่ที่ห้านะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งของตำบลไทยอุดมก็มีถ้ำน้ำนะครับซึ่ง จาก จากสภาพภูมิประเทศที่เป็นเขานะครับถ้ำก็จะเป็นถ้ำดิบๆอยู่นะครับสภาพข้างในก็จะเป็นหินย้อยหินงอกนะครับก็ยังมีให้ชม นะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่อยากจะมาชมธรรมชาติแบบดิบๆนะครับที่ตำบลไทยอุดมก็เรียนเชิญได้นะครับที่วัดถ้ำเขาภูหินหมู่ที่ห้าของตำบลไทยอุดมนะครับตลอดจนนะครับการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับก็มีสวนชมพู่นะครับซึ่งมีมากในตำบลครับแล้วก็สวนฝรั่งอย่างเงี้ยนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงเกษตรใครที่อยากจะมาชิมผลไม้สดๆจากที่สวนนำก็เรียนเชิญได้นะครับที่ตำบลไทยอุดมมีเกือบทุกหมู่นะครับ
ช่วงเดือนไหนที่เหมาะสำหรับการมาเที่ยวเชิงเกษตรสำหรับเข้าสวนผลไม้เลยคะ
สำหรับชมพู่ก็เป็นช่วงเดือนพฤศจิกานะครับถึงประมาณเดือน เมษาพฤษภานะครับส่วนสวนส้มก็ประมาณ กุมภาถึงประมาณเมษา
ค่ะ
ของทุกปีนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอขอบคุณท่านนายกและท่านกำนันที่สละเวลามาให้ข้อมูลและให้ความรู้ กับพวกเรานะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวชมตำบลไทยอุดมของเราค่ะ เราจะพาไปเที่ยวชมในท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะคะ จะพาไปดูสวนชมพู่นะคะ แล้วก็สวนส้ม แล้วก็ไปวัดถ้ำเขาภูหินกันค่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะขึ้นไปชมเออ
ถ้ำพญานาค
ถ้ำพญานาคของตำบลไทยอุดม
เปิดไฟฉายเลยเราจะลงกันละ
มั่นใจนะมี
นะทุกคนไม่น่าคุยกับพี่คิด ปกติอะมันมีไฟใช่ไหมคะ ข้างบนก็จะเป็นหน้าผาค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำพญานาคกัน ไป
ไปเลย ค้างคาวนะคะทุกคน
นี่ มันเปียกนะ
เข้าวัวไม่ได้เลย ตอนนี้เราออกมาทางออกแล้ว นี่คือทางออกเมื่อกี้เราเข้าไปกันเกือบ ครึ่งชั่วโมงเลยนะถ้ำนี้ถือว่าลึกมาก ถึงจะร้อนแต่ก็ถือว่าเรามาทำบุญนะครับ
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่สวนของคุณลุงประเสริฐหมูสวัสดิ์นะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาคุณลุงกันเลยนะครับ
ตามมาครับ
ครับ สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดี
คุณลุง
ครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับลูก
ตำบลไทยอุดมครับ ส่วนมากเขานิยมปลูกอะไรกันเหรอครับ
เออ ส่วนมากเขานิยมปลูกอะไรเหรอแรกเขาก็ปลูกอ่าเป็นข้าวโพดเป็นพืชไร่อย่างเดียวเนาะ เอ่อต่อมาเรื่อยๆเขาก็ เอ่อหันมาปลูกพืชสวนกัน
ครับ
มีลำไยมีกล้วยไข่ มีฝรั่ง มีหลายอย่าง <laughs> ที่ที่ ที่ขึ้นชื่อจริงๆก็คือจะเป็นชมพู่
ครับ
เอ่อชมพู่แล้วก็ลำไยกล้วยไข่
ครับ
เอ่อสามตัวเนี่ยเป็นตัวเด่นๆของเอ่อตำบล
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณลุงพาชมสวนได้ไหมครับ
อ่าได้เลยได้เลยลูกได้เลยได้เลย
ครับ
คุณลุงจะไปที่ไหนก่อนครับพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะพาเดินเข้าสวนชมพู่เนาะครับ
ครับ คนที่นี่เขานิยมปลูกชมพู่พันธุ์อะไรครับลุง
เอ่อตอนนี้ก็เป็นขึ้นชื่อจริงๆก็จะเป็นทับทิมจันทร์หรืออีกื
อ ม
แนวหนึ่งเขาเรียกเอ่อเพชรทองหาด
จุดเด่นของมันคืออะไรครับพันธุ์นี้
จุดเด่นของมันเนื้อแน่น
เนื้อแน่น
รสชาติหวาน
รสชาติหวาน ก็คือเป็นที่นิยมของตลาดด้วยเนาะใช่ไหมครับ
เป็นเออใช่ใช่ ตลาดนิยมชมพู่พันธุ์นี้ เป็นขึ้นชื่อแล้วก็ ตลาดนิยมความต้องการสูง
ครับ
อ๋อ ครับ
อันนี้
นี่ก็คือว่ามัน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 เก็บไปแล้วใช่ไหมครับลุง
อันนี้เก็บหมดรุ่นไปแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้คือมันออกใหม่เหรอครับลุง
อ๋อ
นี่ออกใหม่เนี่ยกำลังออกดอกเป็นดอก
อีกกี่เดือนครับถึงจะเก็บได้
อ๋อตรงนี้อีก
อืม
ไม่เกินเก้าสิบวัน
โอ้ก็สิบเดือนก็ตีไปก็สามเดือนเนาะ
อ๋อประมาณเก้าสิบวันอืม
อ่าสามเดือนตั้งแต่แทงช่อออกมามันจะ
อืม
อ่าเก้าสิบวัน
อ๋อ
ลุงปลูกกี่ไร่นะครับเฉพาะชมพู่
เฉพาะชมพู่สวนลุง แปดไร่
อืมอันนี้คือห่อ
นี่นี่คือการห่อ
แบบไหนคะ
วิธีการห่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันนี้เราจะห่อได้อายุได้อยู่ได้กี่วันนะครับถึงจะห่อได้นะครับลุง
อ๋อเนี่ยลูกประมาณเนี้ยถ้า ถ้าเป็นต้นฤดูจริงๆอ่ะ เดี๋ยวให้ลูกโตกว่านี้ ลูกประมาณนี้เขาจะห่อ
กี่วันห่อครับลุง
เออ มันกำหนดวันไม่ได้หรอกเนาะต้องต้องดูว่า
อืม
เออประมาณเนี่ยเนี่ย อันนี้เจาะแล้ว เนี่ยลูกประมาณเนี้ยก็จะห่อ
อืม
อันนี้ห่อกันอะไรเหรอครับ
กัน
อืม
แมงวันทอง
อ๋อ
แมลงวันทอง อันนี้คือดอกบาน
อืม อืม
อันนี้เขาเรียกเอ่อ เป็นหมกเจ๊ก
อันนี้คือลูก
มัน อันนี้เขาเรียกเพชรสัมภา
โอ้
เนี่ย
ลูกมันจะไม่ใหญ่ใช่ไหม
ลูกใหญ่นะลูกใหญ่ลูกมันคนละทรง
ลูกใหญ่เนาะ
อ๋อเพชรสามพันจะเป็นสีเขียวๆใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่าอ่า
อืมอันนี้คือยังไม่แดงใช่ไหมลุง
เออมันจะเป็นประมาณนี้
มันจะแดงไหม
มันไม่แดง
อันนี้คือ อืมอันนี้คือมันต้องรอให้มันมันแดงก่อนหรืออย่างนี้ก็
ว้าว
ไม่ไม่
กินได้
กินได้เลย
อันนี้
แบบนี้กินได้เลย
กินได้เลย
มันเป็นสีของพันธุ์นี้
ดู
เป็นสีของมันนี้
ลูกใหญ่มาก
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 รสชาติไม่หวาน
นี่คือถ้าถ้าเสียก็จะเป็นประมาณนี้นี่ถ้าถ้ามันยังสวยอยู่ก็จะเป็นเหมือนนี้
สวยลูกมันใหญ่
ลูกดีคือกินได้เลยอันนี้
ลูกใหญ่มาก
อันนี้มันจะเป็น
คุณลุงบอกว่ากินได้เลยค่ะ
มันอ่อนแอต่อโรคแล้วก็ผิวมันจะบาง
อืม แต่ลูกมันแน่นเนาะ ลุงลูก
ในมันโพรงนะ
เนี่ย
อ๋อ
ไม่มัน
เคาะ
บี้เลย
โปร่ง
ดูแล้วมันดูแน่นดีอ่ะ
บี้เลย แต่รสชาติ
ชิมได้เหรอลุงชิมได้เลยใช่ไหม
ได้เลย เพราะไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยา
อ๋อปลอดสารด้วยนะคะ
ปลอดสารนะนี่เนื้อข้างในนะครับนี่คือเมล็ด
โอ้แม่นมัน
มันจะเป็นสไตล์นี้
โครง
มันจะไม่หวานเพราะว่ามันเจอฝนมาหลายรอบแล้ว
ครับ
แล้วก็
อืมสวยอยู่นะครับลุงเฮ้ยตามมา
ค่ะ อื
ไม่
ม
กรอบ
เนื้อมันจะกรอบ
ครับแต่มันไม่ได้หวานมากเท่าไหร่เนาะลุง
แล้วพันธุ์นี้
อันนี้คุณลุงขายอยู่โลที่โลกิโลละกี่บาทคะ
ออกตลาดนี่คือโลเท่าไหร่ครับ
เอ่อ ถ้า ฤดูของมันจริงๆอะนะ ขายในท้องตลาดห้าสิบหกสิบบาทครับ
อืมห้าสิบ
อืมก็คือตลาดเขาก็ไปต่อยอดไปเองอีกเนาะลุง
เออ
นี่คือการตัดแต่งกิ่งของชมพู่นะคะก็คือโดยการตัดยอดข้างบนออก
ที่นี่เขาจะแต่งให้เป็นทรงพุ่มเตี้ยเพื่อเก็บง่ายใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ใช่
เพื่อแตกใหม่เนาะลุง
เออแต่ไหนนี่เขาเรียกเอ่อ อะไรนะเขาเรียกทรงฝาชีหงาย
ฝาชีหงายตัดให้ดูพุ่มเตี้ยเพื่อที่จะแบบ
อืม ก็คือ
ใช่
เก็บง่ายดูแลก็ง่าย
ให้
ทับทิมจันทร์จะเป็นสีแดงนะคะแดงสดเลยอ่ะ
ใช่ ดูซิพันธุ์ทับทิมจันทร์ลูกก็จะแดงสดเลยโอ้สวย
ว้าวสวยมาก
นี่คือเป็นที่นิยมของตลาดนะครับพันธุ์นี้จะเป็นที่นิยมของตลาด
ใช่แล้วก็
นี่คือสองสายพันธุ์
อันนี้จะรสชาติหวานกรอบ
ลูกจะเป็นแบบว่าที่ห่ออยู่บนต้น
นี่อันนี้ทับทิมจันทร์นะคะที่ห่อไว้รอเก็บจะเป็นสีแดง
เดี๋ยวลุงจะแกะถุงออกให้
อันนี้ชิมได้นะลุง
ได้เลยเหมือนกัน
โอเค เราจะมาชิมกันนะครับเรามาดูว่า
เดี๋ยว
พันธุ์
แกะจากถุงชิมได้เลยนะคะ
นี่เราเราให้ดูเลยว่าเราชิมแบบสดๆ
สดสดจาก
กรอบ
แล้วเนื้อข้างใน
สวน
มาก
สวยมากเนื้อก็
เดี๋ยวไปหวานนะ
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณลุงมากครับที่พาเยี่ยมชมสวนชมพู่ของคุณลุงนะครับ
ครับไม่เป็นไร อ่าสวัสดีลูกสวัสดี
เออ อยากให้คุณลุงเนี่ยฝากช่องทางการติดต่อหรือแบบใครที่สนใจแบบอยากจะมาเยี่ยมชมสวนของคุณลุงครับ
ครับ ก็ขอฝากเอ่อไว้ณตรงนี้เนาะว่าถ้าใครสนใจอยากมาเที่ยวสวนหรือว่ามารับซื้อ เอ่อชมพู่สดๆในสวนเลยก็มาติดต่อได้ เบอร์ ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดหก สี่หนึ่งสองหก เอ่อสวนลุงประเสริฐหรืออีกหนึ่งก็สวนชัยพิพัฒน์ครับผม
ค่ะ สวนที่นี่อยู่ที่ตำบลไทยอุดมอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะคะ มีชมพู่พันธุ์ทับทิมจันทร์ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของตำบลไทยอุดมนะคะ นั่นก็คือสวนส้มสมจิตค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ ว่าข้างในปลูกส้มอะไรกันบ้างค่ะมากันเลย นี่เราก็อยู่สวนส้มของคุณลุงสมจิตนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามคุณลุงสมจิตกันได้ด้วยกัน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้รบกวนคุณลุงพาหนูชมสวนได้ไหมคะ
ได้จ้ะ
โอเคค่ะ ตามมาค่ะ
แต่
เข้าชมสวนส้มได้ เปิดช่วงไหนคะ
ช่วงธันวา
เดือนธันวาเลยใช่ไหมคะ
ธันวา ปลายธันวา
มีค่าเข้าชมไหมคะ
ห้าสิบบาท
ค่าเข้าชมสวนที่นี่ห้าสิบบาทนะคะ จะอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาใช่ไหมคะ
จ้ะ
ช่วงนั้นจะเป็นช่วงส้มสุกแล้วก็สามารถเก็บหน้าสวนได้เลยใช่ไหม
เก็บ หน้าสวนได้เลย
คุณลุงขายกิโลละเท่าไหร่คะหน้าสวน
มันมี กิโล สามสิบห้าแล้วก็สี่สิบมันแล้วแต่ไซส์มัน
อ๋อสามสิบห้าสี่สิบพันธุ์ส้มที่นี่ส่วนมากปลูกพันธุ์อะไรคะ
บางมดเป็นบางมดมีพันธุ์บางมด
พันธุ์บางมด อันนี้ส่วนส้มเขียวหวานพันธุ์บางมดนะ
บางมด
ที่นี่คุณลุงปลูกส้มกี่ไร่
สามสิบห้าไร่
สามสิบห้าไร่นะคะ ในในสระแก้วนี้เป็นที่เดียวเลยใช่ไหมคะ ที่มีสวนส้ม
ก็ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ของลุงนี่ปลูกมาก่อน
<laughs> ปลูกมาก่อนนะคะ
ได้หกเจ็ดปีนี่แหละ
อืม เขาโตธรรมชาติ
โตแบบให้มันธรรมชาติแล้วแล้วก็ กักน้ำให้มันเขียวแล้วก็ให้มันออกลูก
อืม แล้วก็กว่าส้มจะสุกก็คือใช้เวลาแปดเดือนเลยใช่ไหมคะ
แปดเดือน
ถ้าเรามาช่วงธันวาเราก็จะได้ทานส้มกันนะคะทุกคนแต่ตอนนี้คือ
มีทานส้ม แต่ตอนนี้
ลูกเขายังเล็กอยู่ ส่วนมากคุณลุงแบบเก็บส่งออกหรือมีพ่อค้ามารับหน้าสวนเลยคะ
ก็มีส่งเคอรี่บ้างมีอ่าแบบ
ส่งเคอรี่แบบลูกค้า
หน้าสวนกับแม่ค้าก็มารับบ้าง
อืม
ส่วนมากจะไม่ได้ไปส่งไหนเราจะแม่ค้ามารับกับสวนเลย
ดีจังเลย เราไม่มีคู่แข่งนะ
ก็คือว่าเขามาคัดเอาอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับลุง
คัดที่นี่เลยเราก็คัดไซส์ให้เขา
อ๋อ
อันนี้นะคะ ทุกคนดูว่ามันเป็นสี สีเขียวเขียวอยู่อะ
นี่แหละ
แต่ว่าข้างในคือทานได้แล้วนะคะ
ถ้ามันสุกเลย ไปเรื่องไม่มอง ของของมด
คุณลุงบอกว่าส้มพันธุ์นี้ถ้าสุกแล้วมันก็จะไม่ส้มสีส้มอะค่ะ มันจะเป็นสีแบบ ออก สีน้ำหมากใช่ไหมคะ
โอ้ ธันวาได้เก็บเลยใช่ไหมครับลุงนี้
ธันวาเก็บแน่นอน
เดี๋ยวธันวามาใหม่
เดี๋ยวธันวามาใหม่ลุง
ที่นี่ส่วนมากเขาจะปลูกแบบ ชมพู่กับ
ชมพู่ลำไย
ลำไยอะค่ะ
ลำไยก็ปลูกเหมือนกันนู่น
อืม
เป็นลำไย
เขาปลูก
ลำไยข้าวโพดปลูกทั้งอย่าง
ส่วนมากที่นี่เขาปลูกชมพู่ลำไยกันทำไมคุณลุงถึงคิดอยากจะปลูกส้มคะ
ก็ไม่แรกก็เอามามาลองปลูกดู
อ๋อเอามาลองปลูกก่อน
อ่ามาลองปลูกก่อนสิบต้น
แล้วมันมันสวยมันโตได้ใช่ไหมคะ
อ่า อ่ามันรสชาติมันได้รสชาติมันได้ก็เอาเริ่มมาปลูก
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆก็ ยังมีต้นส้มโอแปลงนี้มาดู
นี่ต้นส้มโอในสวนส้มนะคะทุกคน คุณลุงปลูกทุกอย่างจริงๆ
ไหนตายก็
อา ก็คือแบบอยากแนะนำให้ทุกคนมาเที่ยวในช่วงเดือนธันวา
ใช่
เป็นช่วงที่แบบ
ใช่
ส้มออกผล แล้วก็แบบทุกคนจะได้เดินในสวน ได้วิว ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งอะ
ใคร
บรรยากาศ
เดินในสวนเก็บ
ที่สนใจ
หนาวๆด้วย
เอง แล้ว
เดิน
ดี
ก็แบบได้ชั่งกิโลเอง
แบบว่า
มันเป็นฟีลที่แบบมัน happy ไปอีกแบบอะ เดี๋ยวเราจะลอง มา จริง
ก็คือคุณมาเก็บคุณก็ประทับใจใน
มาดู
ๆ ใช่
ถ้ามาเดือนธันวาก็คือพกเสื่อพกตะกร้ามานะคะ
มามา
นะคะ
feel ปิกนิกมาก
อืมนั่งเขาก็มานั่งกันมีของขายเหมือนกัน
คุณลุงก็มีพืชผสมหลายอย่าง
ใช่
ว้าวหงายหลังแล้วหนึ่ง
ดูเป็นสวนที่แบบสะอาด แล้วเรามาถึงแบบเราสามารถถ่ายรูปได้ทุกมุมอะ
ใช่
ออกมาไหนก็สวย
เนี่ย ไม่มีหญ้า ไม่มีหญ้านะคะไม่ต้อง
ถึงถึงจะ
ใช่
มีทุเรียนนะครับที่ลุงลองปลูกดู
วางไว้ก่อน
พันธุ์อะไรครับลุงวันนี้
มีหมอนทองครับ
อันนั้นก็ทุเรียนหนูเห็นนี่
หมอนทองแล้วก็มีมูซังคิง
แซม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 เยอะอยู่ ยังไงวันนี้พวกหนูก็ขอขอบคุณคุณลุงสมจิตมากนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับสวนส้ม แล้วก็อนุญาตให้พวกเราเข้ามาถ่ายทำในสวนส้มนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณลุงฝากสวนส้มให้เผื่อมีคนสนใจมาเที่ยวมาทางช่วงเดือนไหน เส้นทางไหนค่ะ ให้คุณลุงฝากเลย
ก็ ขอฝากพี่น้อง ชาวจังหวัดสระแก้วหรือจังหวัดทั่วประเทศ ถ้าจะเข้ามาชมก็ช่วงพฤศจิกาธันวานั่นแหละเคยเคยเปิดทุกปี มาเที่ยวที่นี่สวนส้มสมจิต
นี่ได้เลย ค่ะ
หายโควิดเมื่อไหร่เจอกัน
เยี่ยมค่ะ ให้คุณลุงฝากเบอร์โทรไว้ด้วยค่ะ
ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ สี่ แปด สวนสมจิตครับผม
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เป็นไงกันบ้างคะสำหรับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและการเกษตรของพื้นที่ตำบลไทยอุดมนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจที่จะมาเที่ยวชมในพื้นที่ตำบลไทยอุดมนะคะ เราขอแนะนำให้มาช่วงเดือนพฤศจิกาถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ จะเป็นช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตของพื้นที่ตำบลไทยอุดมนะคะ ซึ่งจะมีผลไม้ที่ขึ้นชื่อของตำบลไทยอุดมก็คือ ชมพู่ค่ะ แล้วก็ส้ม แล้วก็จะมีลำไยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ มาเที่ยวชมในพื้นที่ไทยอุดมได้นะคะ
แล้วพบกันที่ไทยอุดมนะคะ